อันนี้คือหินฝุ่นหมดเลยเหรอ
เออ หินฝุ่นหมดเลย ลูก <laughs> อีโตะขนาดนั้น น้องก็ได้มีที่ซื่อบื้อดีเหอะ เอา มา เหลือแม่มอยู่ เบอร์ เอาออกเด้อ ออกเด้อ สนหัว โอ้ย บอกว่าออกอะ มีเต็มนึง เจ้าบ่ต้องทำท่าไปคุยออก พอแล้ว พอแล้ว ยก
ชนบ้านไหม ชนบ้านไหมครับ
บ่สน ลูกนี่เว้าไปหัวสนบ้านนึงเลย เออ อ่ะ
เยี่ยมนะ เฮียครับ ผมเป็นหยัง
บ่เหีย อีเบิ่งให้ออก อ้าว ติด ฮะ สายไฟติด
ติดแล้ว
ฮะ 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 พอ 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 ไล่แล้ว ไล่แล้ว สายไฟ จักแล้ว สายไฟเนี่ย
สายเน็ต
เดินหน้าเน็ต เดินหน้า
เดินหน้า เดินหน้า
เดินหน้า
หน้า
มันโลอยู่เหรอ มันโลอยู่ มันเสาโลก่อน
ไม่ได้ยินเลยแล้ว
เออ
โอ้ย ก็บอกว่าสายไฟ
สายไฟ สายไฟ ฮะ
โอ้ย
ยาว สายไฟวะ เออ สายเน็ต สร้างหัวโหเห็นนะ สายเน็ต
เว้ย
ไปหมดแล้ว สายเน็ต
ทำไมไม่เดินหน้าไปนิดเดียวก็ได้
ไป อ่ะ สายเน็ต เอาตา ไม่เป็นไร สายเน็ตพังก็ช่าง โอ้โห
อ๋อ มันยัง
<laughs>
ยันยานอะไรวะ
เบิดแล้ว
เฮ้ย
เบิดละเบิดละเบิดละ
ไม่เป็นไรเราไม่ใช่คนใจถ้ามันพัง
เราไม่ใช่คนจ่ายเออ มันพัง เอาว่าแม่นคนจ่าย
พอแล้วเบิดแล้ว
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว เตรียมตัวฮือฮาอันนั้น
มันจะขาดไหม
โยเดี๋ยวโยตบจากบ้านมัน เดี๋ยว
เดี๋ยวตบก่อนก่อน
เดี๋ยวตบก่อนเอามาแม่
ไปแม่ยู
มันนู้ตบแม่มันระบาดเครื่องเข้าฮอตนะ
เอาตบไปก่อน เออหัว
ตบแม่ตบอะไร
พอแล้ว เอาอีกเหรอ
จะพายันด้วย เออเออข้างนั้นเด้ <laughs> เออ บัดแล้วไป
อันนั้นอะไร
กะหินเนาะ
เก็บอุปกรณ์
น่ะเก็บอุปกรณ์นี่หุ่นหิน
ทำไมไม่เอาทำไมไม่หอยมาตรงนี้วะ
ราคาเท่าไหร่ ห้อยได้ยังไงลูกเบาความแต่ห้อยปะ
ป่านนั้นมันยังบ่ลงมันยังบ่เข้ามา
มันยังบ่มา มันบ่สแม่นแม่มันถ้าแม่มันนี่มาอยู่เด้อฮึ
นี่ไงก็ถอยเข้ามานี่ไง
แรงจัดอะ
เต้นอยู่ป่านนั้นนู่นว่าอีมาได้ยังไง
แรงแรงนะ
โอ้
โอ้จังรถ10 ล้อ
ก็
แค่นี้มา